สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการพลัมเซ็นทรัลสเตชั่นเฟส2นะครับ หรือว่าพลัมเซ็นทรัลเวสเกตที่ติดกับห้างเซ็นทรัลเวสเกตนั่นเองครับ เฟส2จะเป็นเฟสที่อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ อยู่ติดถนนเลย ห้องนี้จะอยู่ชั้น 27 นะครับ ขนาด 26 ตารางเมตร ก็เป็น type 1ห้องนอนครับผม เข้ามาก็จะเจอกับโซนของห้องนั่งเล่นก่อนก็จะมี ให้ตามนี้เลยนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าโซนของห้องนั่งเล่นก็จะมีแอร์ Panasonic นะครับ เป็นตัวอินเวอร์เตอร์เลย แล้วก็มีทีวี1เครื่องพร้อมรีโมทครับ แล้วก็ ตู้เย็นไซส์2ประตู ไมโครเวฟนะครับ ตามนี้เลย เฟอร์นิเจอร์ก็ตามนี้นะครับผม ระเบียงห้องจะหันไปทางเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ก็ คอนโดนี้จะอยู่ติดห้างเลยเนี่ย พอเรามองไปก็จะเห็นทางเข้าห้างเซ็นทรัลอีกทางหนึ่งนะครับผม ฝั่งตรงข้ามนู้นก็เป็นตลาดบีบีครับ แต่ตอนนี้น่าจะปิดอยู่ โอเค ถัดมานะครับก็จะเป็นในโซนของห้องนอน ห้องนอนก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบ จะมีที่นอนพร้อมฟูกนะครับ ไซส์5ฟุตครับ มีโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นแบบ built-in สูงชนฝ้าบานสไลด์นะครับ แล้วก็ ในส่วนของห้องนอนเนี่ยก็จะมีแอร์ให้อีกหนึ่งเครื่องจะเป็นของไดกินนะครับ อินเวอร์เตอร์ ห้องน้ำก็จะเป็นสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานทั่วไปนะครับ แบรนด์อเมริกันสแตนดาร์ด แล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้1เครื่องนะครับผม ห้องนี้ปล่อยเช่าอยู่ที่ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ID Line ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม